วันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ จัดให้ ตามคอนเซปต์เลย รถสวยนะ มือเดียวออกห้างป้ายแดง สวยเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เบาะนะครับเนี่ย เบาะด้านหลังพับได้ ค่ายอื่นอาจจะต้องพับมือหรือว่าอาจจะต้องแขวนไว้ แต่อันนี้พับไฟฟ้านะครับ อ่ะเวลาเปิด ก็เปิดไฟฟ้า อันนี้คือออปชั่นเทคโนโลยีที่ Ford Everest เขาใส่เข้ามาให้
I don't think I'll ever let you in.
สวัสดีครับ วันนี้กับผม My Boy นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีสำนักงานใหญ่ วันนี้นะครับมีรถสวยราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่ Ford Everest 2.0 Bi-Turbo Titanium Plus นะครับ Auto 4 Wheel Drive ตัวท็อปสุดปี 2018 จด 2019 รถมือเดียวออกห้างป้ายแดง บอกเลยนะครับ รุ่นนี้รถใหม่ป้ายแดงเนี่ย อันนี้ตัวท็อปสุดขับ 4 นะ 1,799,000 บาท ตีกลมๆ1.8 ล้าน ตีกลมๆ1.8 ล้านนะ ปี 18.19 ตีกลมๆนี่ประมาณ4 ปี รถประมาณ 4 ปีนะครับ วันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ จัดให้ ตามคอนเซปต์เลย รถสวยนะ มือเดียวออกห้างป้ายแดง สวยเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม แล้วก็คันนี้ขัดเคลือบแก้วมาให้แล้ว ขัดเคลือบแก้วมาให้แล้ว รถสวย ราคาถูก คันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดให้โปรโมชั่นพิเศษ ใครที่กำลังสนใจรุ่นนี้นะ ผมให้ราคาพิเศษไปเลย 899,000 บาทนะ 899,000 บาท รถใหม่1,799,000ประหยัดไป 900,000 เกือบล้านหนึ่งนะ รถแค่ 4 ปีประหยัดไปเกือบล้านหนึ่งคิดดูนะครับ ความคุ้มค่าที่คุณจะได้ และตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วด้วยนะ ไม่ใช่เครื่อง 3.2 แล้วนะ ตัวนี้เป็น 2.0 Bi-Turbo 213 แรงม้า ไม่กินน้ำมันเหมือน 3.2 นะ ประหยัดน้ำมันกว่าเยอะ และที่สำคัญแรง 213 แรงม้า ขับดีมากรุ่นนี้ ใครที่กำลังหาอยู่ ประหยัดไปเกือบล้านหนึ่งนะ อ่ะ ข้อแรกไปแล้วนะ รถสวย ราคาถูก แล้วก็ 3 คุณภาพดี คุณภาพดีก็คือเราคัดสรรมาให้เรียบร้อยแล้ว สภาพสวยกิ๊บเลยเนี่ย อันนี้ยังไม่ดูตัวจริงนะ ดูแค่ในคลิปนะดูแค่ในคลิปก็พอว่ารถคันนี้สวยขนาดไหนนะครับ สีต่างๆเนี่ย ขัดเคลือบแก้วมาให้เรียบร้อย ใสเงาวิบเลย นะครับ แล้วก็ ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กก็เป็นขอบ 265/50 R20 เป็นแม็กขอบ 20 นะครับ ตัวท็อปเนี่ยจะให้เป็นแม็กลายนี้มาเลย สวยๆเลยนะครับ นี่เครื่อง จะเขียนไว้ด้านข้าง Bi-Turbo นะครับ เป็นเทอร์โบคู่ ให้ชมภายในเนี่ยดูสภาพนะครับ ภายในเนี่ยสวยกิ๊บมากใช้น้อยนะครับ คันนี้ไมล์อยู่ 120,000 กิโลนะ 120,000 กิโลเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้า สำหรับ Ford Everest เนี่ยเป็นหนึ่งใน PPV นะครับที่ ยอดขายเนี่ยสูสีกับ Toyota Fortuner เลยถือว่ายอดขายขายดีนะครับและในเรื่องสมรรถนะด้วย แน่นอนว่าถ้า PPV ในประเทศไทยนะครับ ช่วงล่างต้องนึกถึง Ford เป็นอันดับต้นๆเลยนะ Ford Everest เนี่ย น่าจะอันดับหนึ่งนะน่าจะอันดับหนึ่งในเรื่องของช่วงล่างเดิมๆที่ให้มาจากโรงงานนะแต่งไม่รวมนะ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานผมว่า Ford Everest เนี่ยสำหรับ PPV ผมยกให้อันดับหนึ่งและนอกจากช่วงล่างสมรรถนะช่วงล่างแล้วเครื่องยนต์นะครับกับออปชันที่เขาให้มา นี่ ออปชัน ประตูท้ายไฟฟ้านะครับประตูท้ายไฟฟ้าไม่พอเบาะนะครับเนี่ย เบาะด้านหลังพับได้ ค่ายอื่นอาจจะต้องพับมือหรือว่าอาจจะต้องแขวนไว้แต่อันนี้ พับไฟฟ้านะครับ อ่ะเวลาเปิด ก็เปิดไฟฟ้าอันนี้คือออปชั่นเทคโนโลยีที่ Ford Everest เขาใส่เข้ามาให้ นะถือว่าคุ้มค่ามากและยิ่งเป็นมือสองราคานี้คุ้มค่าเข้าไปอีกนะครับ 899,000 บาทเนี่ยประตูท้ายไฟฟ้าเซ็นเซอร์ถอย 4 ตำแหน่งกล้องถอยก็มีมาให้ครบหมดแล้ว สำหรับรุ่นท็อปตัวนี้และเป็นขับเคลื่อน4ล้อแล้วนะครับตัวท็อปตัวนี้เรียกได้ว่าพร้อมลุยทุกเส้นทางนะครับไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้นะครับไปแคมปิ้งไม่ว่าทางจะทุรกันดารเนี่ยไปได้หมดเพราะเป็นขับเคลื่อน4ล้อ เดินทางสบายอยู่แล้วนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยก็คือเหมือนติดอาวุธไว้นะครับมีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าจะได้ใช้แต่ไม่มีนะ เผื่อแบบเวลา ฝนตกหนักเนี่ยฝนตกหนักเวลาเราเดินทางไกลมันก็จะเกาะถนนมากกว่าขับเคลื่อน2ล้อนะครับ อ่ะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับเสียงเครื่องกันหน่อย มาดูกันที่เลขไมล์คันนี้นะครับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 120,870 กิโลเมตรนะครับ 120,870 กิโลเมตร 4 ปีนะก็เฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณ 30,000 โลนะครับ ก็ถือว่าโอเค ก็พอใช้งานอยู่นะครับรถครอบครัว ออปชั่นต่างๆนะครับเกียร์อัตโนมัติเนี่ยเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับแล้วก็ 4 wheel drive นะครับ โหมดการขับขี่ปรับได้เซ็นเซอร์ อีกอย่างหนึ่งนะครับ รุ่นนี้มีระบบช่วยถอยจอดด้วยนะครับ ถอยจอดแบบเข้าซอง ถอยจอดแบบ จอด เข้า ระหว่างคันเนี่ย มี ออปชันตัวนี้ให้ถือว่าดีนะครับ ซึ่งใน PPV ค่ายอื่นเนี่ยยังไม่มีให้ Ford Everest มีให้แล้วนะครับ อย่างที่บอกว่า Ford เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของอย่างแรกเลย ช่วงล่างสมรรถนะดี ออปชันเทคโนโลยีให้มาดีนะครับ และอีกข้อหนึ่ง อันนี้สำหรับส่วนตัวนะ รถมือสองเนี่ยราคาตกเยอะนะ 4 ปีราคาหายไปเกือบล้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อ Ford Everest ที่เป็นมือสองเนี่ย ได้รถในราคาคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ คุ้มค่าคุ้มราคากับสมรรถนะที่ได้ 899,000 บาท ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0956019066 หรือ LINE ID myboy0053 นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ